เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนกันพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเมืองไทยดีๆค่ะ เพราะที่นี่เมืองไทยและที่นี่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
นครศรีธรรมราชเมืองที่อุดมสมบูรณ์ครบเครื่องเรื่องมนต์เสน่ห์ในทุกด้าน ธรรมะธรรมชาติ เรามีวัดวาอารามสำหรับสายบุญ มีธรรมชาติสวยงามสำหรับสายชิลหรือ adventure ก็มี มีศิลปะวัฒนธรรมที่โดดเด่น และแน่นอนว่าเรามีไมตรีจิตของเจ้าบ้านที่พร้อมยินดีต้อนรับผู้มาเยือนในทุกเมื่อค่ะ เทรนด์การท่องเที่ยวปรับเปลี่ยนตามยุคสมัยนะคะ ในยุคโซเชียล ยุคดิจิทัล ยุคที่มีความเจริญทางด้านเทคโนโลยีมากขึ้นแบบนี้ ทำให้นักท่องเที่ยวเริ่มสนใจการท่องเที่ยวที่จะได้อยู่กับธรรมชาติ นั่งฟังเสียงนกร้อง มองพื้นที่สีเขียว เรียนรู้การอยู่กับธรรมชาติ วันนี้รายการเรานำมารู้จักกับข้าราชการเกษียณท่านหนึ่งค่ะ ที่มีแนวความคิดการจัดการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ๆ ภายใต้ความเข้มแข็งของทรัพยากรที่มีอยู่ในพื้นที่ ที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
พ่อกับลูกชายอะนะ ก็ทำธุรกิจท่องเที่ยวอยู่แล้วที่จังหวัดภูเก็ต ในช่วงของโควิด ประมาณปีหกหนึ่ง ประมาณปีหกหนึ่งประมาณนั้นแหละประมาณที่ช่วงโควิด ก็ พาคนงานจากจังหวัดภูเก็ตก็มาพัก ในที่แปลงนี้ ก็เป็นมีเพิงพักอยู่เล็กน้อยนะไม่ใช่ไม่ไม่เหมือนกับ ที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ก็แต่พักได้หนีโควิดมาอยู่ตรงนี้ พอมาอยู่ตรงนี้ปั๊บก็เกิดแนวคิดขึ้นมาว่าโควิดไม่รู้มันจะหยุดเมื่อไหร่ <laughs> มันจะลากยาวไปกี่ปี ก็เลย มีความคิดว่า เออไหนๆก็ ทำธุรกิจท่องเที่ยวอยู่แล้วก็ ถ้าหากว่าหมดโควิด วันไหนนี่ก็อาจจะต่อยอดธุรกิจท่องเที่ยวจากภูเก็ตมาทุ่งสงได้ ก็เลย ดำเนินการ ในช่วงโควิดนั่นแหละ ซึ่งมัน มันไม่น่าจะเปิดโครงการใหม่ช่วงนั้นนะครับแต่ว่าก็คิด ต่อยอดระยะยาวนะว่าเมื่อโควิดหมดวันไหนนี่ เราก็จะ บางครั้งนั้นก็อาจจะเอานักท่องเที่ยวจากภูเก็ตมาเที่ยวที่ทุ่งสง คือจริงๆแล้วพื้นที่ตรงนี้ตำบลนาหลวงเสนอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช มันเป็นพื้นที่ แรกๆของการตั้งถิ่นฐานในอำเภอทุ่งสงก็เนื่องจากว่า มันอยู่ ใน ในที่ดินที่ว่า เป็นแหล่งน้ำนะเป็นแหล่งน้ำของของอำเภอทุ่งสง ก็มีการตั้งถิ่นฐานขึ้นมาครั้งแรกนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ตรงนี้ มันจะไม่ไกลจากชุมชนเมืองทุ่งสง ก็แค่ประมาณสัก สี่ห้า กิโลประมาณนั้น นะครับซึ่งทำให้ และอีกอย่างหนึ่งบวกกับว่า ทุ่งสงนี่เป็นศูนย์กลางของ ของการเดินทางนะ ในสายหลักสาย สายสายภาคใต้นะคือจะผ่านเมืองทุ่งสงไม่ว่าจะเป็น แยกไปนครแยกไปตรัง ไปกรุงเทพไปพัทลุงหาดใหญ่จะต้องผ่านทุ่งสงหมดนะครับ ตอนที่เปิดใหม่ๆนี่ก็ได้รับจากแรงใจจากนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศเข้ามาเยอะครับ ตอนเปิดใหม่ๆนี่ก็จะมีการทำนามีการปลูกผักมีการเลี้ยงสัตว์โน่นนี่นั่นนะนะ ก็ค่อนข้างจะมีกิจกรรมเยอะแยะ ส่วนใหญ่จะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับ กับเด็กๆนะ เพราะฉะนั้นก็ได้รับ ความสนใจ จาก ผู้ปกครองตรงนี้ค่อนข้างเยอะครับ
จากการหาทางรอดจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ภายใต้แนวคิดที่จะสร้างการท่องเที่ยวในรูปแบบธรรมชาติ เน้นความสบายใจ ไม่เน้นธุรกิจ เน้นความสุขและสร้างพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจ กับหัวใจสำคัญในการหมุนเวียนเศรษฐกิจ สร้างความสุขที่แตกต่างให้กับทุกครอบครัว และพยายามสร้างดัชนีความสุขให้กับทุกท่านที่มาเยือน
เห็นว่ามันมันมีความจำเป็นนะเพราะว่าอย่างน้อยๆนี่ การท่องเที่ยวมันจะ กระจายเศรษฐกิจนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในชุมชน นะครับเนื่องจากว่า มันจะมีการหมุนเวียนเศรษฐกิจ ได้เป็นอย่างดี ลูกๆหลานๆเด็กๆนะได้มาวิ่งเล่นเขาดูๆแล้ว เขามีความสุขนะ กับการที่ได้มาตรงนี้ เพราะว่า บริเวณใกล้เคียงนะ รูปแบบ ของแหล่งท่องเที่ยวแบบนี้ ไม่มีครับส่วนใหญ่จะเน้นไปในเรื่องของ เศรษฐกิจเป็นหลักครับแต่ของเรานี่ไม่ คือ พยายามที่สร้างดัชนีความสุขให้กับชุมชนให้กับลูกๆหลานๆเด็กๆที่มาเที่ยว
พลังของพื้นที่ผ่านทรัพยากรที่มีอยู่ สามารถสร้างรูปแบบการท่องเที่ยวใหม่ๆ เริ่มต้นจากจุดเล็กๆ สู่การฉุกคิดเรื่องการช่วยกันดูแลธรรมชาติให้ถึงที่สุด
อย่างน้อยๆนี่ มันก็จะปลูกฝัง ความรักธรรมชาติ นะครับปลูกฝังความรักธรรมชาติแล้วก็รักบ้านเกิดเมืองนอน เพราะว่าการ สิ่งแวดล้อมนี่มันมันมีความจำเป็น ในการดำรงชีวิตเป็นอย่างมากนะแต่ส่วนใหญ่แล้วคนจะมองข้าม คิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่มีความจำเป็นแล้วเป็นเรื่องที่ไม่มีความสำคัญนะเพราะฉะนั้นการที่ เราเริ่ม ลักษณะอย่างนี้นะ แม้ว่าจะเป็นจุดเล็กๆแต่อย่างน้อยๆนี่ คนที่มาเที่ยวโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กๆเยาวชนเนี่ยมันจะเกิดการฉุดคิดขึ้นมา ว่า โอกาสต่อไปนี่ เราจะต้อง ช่วยกัน ดำรงให้ธรรมชาตินี่ยังคงอยู่ให้เป็นธรรมชาติให้มัน ที่สุดนะนะ เป็นเป็นภาพภาพหนึ่งนะที่ว่า เขาจะนึกถึงนครศรีธรรมราชนึกถึงทุ่งสง เขาก็จะนึกถึงไร่นาบัวหลวง หรือว่านึกถึงไร่นาบัวหลวงก็นึกถึงทุ่งสงนครศรีธรรมราชคือเป็นการประชาประชาสัมพันธ์บ้านเกิดเมืองนอนไปด้วย
พ่อบอกว่าถ้ามาที่นี่มาทุ่งสงก็ให้นึกถึงไร่นาบัวหลวงคำนี้น่าสนใจคนที่มาที่นี่ส่วนใหญ่แล้วเขามาดื่มด่ำอะไรกันบ้างคะพ่อมีบริการอะไรให้เขาบ้าง
ที่บริการก็ คือจะไม่เน้นตรงนี้นะ
ค่ะ
ครับคือเน้นให้เขาได้มาเที่ยวมันก็มีความสุขแล้วเจ้าของมีความสุขไร่นาบัวหลวงมีความสุขแค่เขามาเที่ยวนี่
ค่ะ
คือในเรื่องของการบริการ ก็ มีบริการเล็กๆน้อยๆถือถือว่าไม่ใช่สาระสำคัญตรงนั้นครับ
เข้ามาเห็นมีเลี้ยงสัตว์ หลายชนิดเลยพ่อ
ใช่ครับ
มีอะไรบ้างตอนนี้
ก็มีม้าครับ
ค่ะ
แล้วก็ มีแกะมีแพะ มี กระต่าย แล้วก็ มี มีนกครับ
ทำไมถึงใช้การเลี้ยงสัตว์ตรงนี้เข้ามามีส่วนร่วมในการเปิดประตูรับนักท่องเที่ยวคะ
คืออย่างนี้ครับคือ ปกติ ก็เป็นคนรักสัตว์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็สัตว์ทุกชนิดที่มาอยู่ที่นี้นี่ คือจะไม่มี การขายไม่มีการทำเป็นอาหารก็หมายถึงว่าอยู่ สิ้นชีวิตไปตามอายุไข นะครับเพราะว่าที่นี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อนะ จะไม่กินเนื้อสัตว์ ครับแล้วก็ไม่ฆ่าสัตว์ด้วย <laughs> ครับใครขอก็ไม่ได้ขายก็ไม่ให้ <laughs> เพราะว่า สงสารเขานะไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปทำอะไรต่อครับ
ค่ะ ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของคุณพ่อนะคะ ที่บอกว่าอยากจะมองเห็นการท่องเที่ยวในรูปแบบที่ไม่เน้นพาณิชย์หรือธุรกิจมากเกินไป อยากจะเปิดพื้นที่ของอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์ในพื้นที่นี้นะคะ อยู่ห่างจากชุมชนเมืองก็ไม่มาก แต่ว่าก็ไม่ได้อยู่ในชุมชนเมืองซะทีเดียว ก็จะต้องเข้ามาในซอย เข้ามาในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ บอกว่ามาที่นี่หายใจได้เต็มปอด
ใช่ครับ
นะคะ มาดูไร่บัวหลวงของพ่อซึ่ง ปลูกเอาไว้ด้วยความชอบ แล้วก็อยากจะให้เป็นกิมมิค หรือว่าอยากจะให้เป็นจุดที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่นี่ มีสัตว์หลายชนิด มีม้า มีแพะ มีแกะ มีไก่ มีกระต่าย
มีกระต่าย
เลี้ยงแล้วเลี้ยงเลยด้วยนะคะคุณผู้ชม เลี้ยงแล้วอยู่กันไปจนตลอดชีวิตของสัตว์ทุกตัวของที่นี่ เพราะเลี้ยงด้วยความรักจริงๆนะคะ แล้วที่นี่ถ้าใครเดินทางเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นว่าเรามีความอุดมสมบูรณ์ของสภาพพื้นที่ ซึ่งตอนนี้ถ้ามองไปรอบๆนะคะ ก็จะมีทั้งไผ่ มีบัวหลวง มีอะไรอีกพ่อเยอะมากเลย
ก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไผ่ครับ
ค่ะ
ที่ปลูกไว้นี่จะเป็นไผ่สามนครับ
ค่ะ พิเศษยังไงคะ
อ๋อคืออย่างนี้ครับเราสามารถที่จะทำน้ำไผ่นี่มาบริโภคได้
อ๋อบริการนักท่องเที่ยวไหมน้ำไผ่นี้
ใช่ครับ คือ มันคงไม่เยอะที่จะบริการได้แต่อย่างน้อยๆนี่นักท่องเที่ยวที่มานี่ถ้าได้คุยกับพ่อนะก็จะได้องค์ความรู้ตรงนี้ไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะต่อยอด เพราะว่า น้ำไผ่นี่นะครับก็ถือว่า ปัจจุบันนี่ มัน
หายากอะ
มัน มันเออใช่มันหายากมันทำยาก
<chuckles> หายากค่ะ
แล้วก็ มันมีอะไรที่ว่า มีคุณสมบัติในการที่จะ บำบัดโรครักษาโรคได้ด้วย
อ๋อมีสรรพคุณรักษาโรคด้วย
ใช่
ก็คือถ้าใครมาแล้วก็ได้คุยกับพ่อ พ่อก็จะมีการ เขาเรียกว่าสนทนาเรื่ององค์ความรู
เออสนทนาองค์ค้วามรู้ครับ
เกี่ยวกับประโยชน์ของพืชที่พ่อปลูกด้วยก็จะได้ความรู้ด้วยในการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยว
ใช่ครับ
สร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องในชุมชนได้เข้ามา ทำงานกับพ่อได้มาดูแลสวนได้มาช่วยในการบริการนักท่องเที่ยวตรงนี้ด้วยถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ก็ถือว่านี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นความน่าสนใจเพราะว่าเราเองอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายค่ะพ่อทั้งวัดวาอารามเนาะศิลปะวัฒนธรรมต่างๆอย่างที่บอกคนมานครศรีธรรมราชคุณได้ทุกอย่างอะธรรมะธรรมชาติสถานที่ท่องเที่ยวแต่ว่าทุกวันนี้พอมีเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาเป็นยุคดิจิทัลนะคะแล้วก็ มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการท่องเที่ยวไปค่อนข้างที่จะเยอะอย่างนักท่องเที่ยวเองอะค่ะเขาก็มุ่งเน้นหรือว่าอยากจะท่องเที่ยวในเชิงธรรมชาติมากยิ่งขึ้น
ก็รู้สึกดีใจนะครับยินดี เป็นอย่างยิ่งครับไร่นาบัวหลวงยินดีต้อนรับ นะครับคือจริงๆแล้วนี่ มิติของการท่องเที่ยวนะ ถ้า เราไปเที่ยวที่อื่นมานี่ไม่ว่าจะต่างจังหวัด หรือว่าต่างประเทศนะนะ ก็ เมื่อมาดูไอ้ อะไรสิ่งที่เป็นเป็นพื้นฐาน ของสังคมเป็นพื้นฐานของหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดนี่ บ้านเรา ค่อนข้างจะมีมากกว่าที่อื่นแต่ว่า สิ่งที่สำคัญ ที่ว่า บ้านเรานี่สิ่งที่สำคัญที่เป็นจุดด้อยก็คือการบริหารจัดการ
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนหรือว่าภาครัฐ ที่เข้ามาสนับสนุนเกี่ยวข้องนี่คือจริงๆแล้วธรรมชาติพื้นฐานนี่ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำภูเขาอัตยาศัยไมตรีจิตของคนในพื้นที่ที่จะมีน้ำจิตน้ำใจในการที่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต้อนรับนักท่องเที่ยวนี่มีเยอะ
ค่ะ
นะครับ
แต่ก็อย่างที่พ่อได้เล่ามาทั้งหมดทุกอย่างเกิดขึ้นด้วย หัวใจของเราในการที่จะพัฒนาการท่องเที่ยว เป็นการพัฒนาในรูปแบบการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ๆให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัย แต่ก็ยังคงไว้ซึ่งความ รักธรรมชาติ อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เชื่อว่าพ่อเป็นส่วนหนึ่งของการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้ทุ่งสงด้วยนะคะ
ใช่ครับ คือปกติแล้วในพื้นที่นี่ตรงนี้ ประมาณพื้นที่สิบกว่าไร่นะ
ค่ะ
คือถ้าหากว่า เอาไป ทำเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นปลูกยางพาราปลูกปาล์มหรือว่า ปลูกผักอะไรแบบนี้ นะครับมันก็ มันก็ดีกว่าทำไมท่องเที่ยวตรงนี้แต่ว่า
ค่ะ
มีความคิดว่าการที่มาทำตรงนี้นะก็เราจะทำให้ทุ่งสงเป็นที่รู้จัก แล้วก็เป็นมิติใหม่ในการที่จะบริหารจัดการพื้นที่ให้แปลกแยกไปจากที่ว่าเป็นที่เป็นอยู่
ค่ะ แล้วพ่อมองรูปแบบการท่องเที่ยว หรือว่ามองกิจกรรมของเราในวันนี้ที่เรามาจับเรื่องของการท่องเที่ยว แล้วก็ผลักดันให้เป็นการท่องเที่ยวที่ไม่เน้นเชิงพาณิชย์ เน้นการอนุรักษ์ธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม เน้นการใช้วิถีชีวิตให้อยู่กับชุมชนได้แบบมีความสุขแบบนี้ พ่อมองในอนาคตว่ามิติเหล่านี้มันจะเป็นไปในทิศทางไหนคะพ่อ
ไม่ก็คิดว่าในอนาคตต่อไปนะถ้าหากว่าทุกภาคส่วนนะเข้ามาให้ผลักดันโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลักดันในเรื่องของความรู้ความเข้าใจองค์ความรู้นะก็คิดว่าสังคมต่อไปก็จะสร้างพื้นที่สีเขียวนะครับเป็นปอดของสังคมได้เป็นอย่างดีในโอกาสต่อไป
และสุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านี้มันก็จะย้อนกลับมาให้ชุมชนของเราเนาะให้อยู่ดีมีสุขควบคู่กับการเปิดบ้านต้อนรับนักท่องเที่ยว คนที่เขาเดินทางมาท่องเที่ยวก็จะได้รับความสุขแบบนี้กลับไปนะคะ เป็นการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติที่โบมองว่านี่เป็นการแสดงออกถึงความรู้สึกนึกคิดของผู้บริหารหรือว่าผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชโดยเฉพาะที่นี่ไร่นาบัวหลวงตั้งแต่เราเดินทางกันเข้ามาค่ะ เราได้ทราบว่าพ่อเนี่ยมีแนวความคิดในเรื่องที่จะพัฒนาการท่องเที่ยวชุมชนให้เป็นที่รู้จักโดยเฉพาะพื้นที่ทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชแห่งนี้ก็เลยเนรมิตเรียกง่ายๆว่าเนรมิตเนาะพ่อเนาะแทนที่จะไปทำสวนยางพาราหรือว่าปลูกปาล์มน้ำมันทำอะไรก็ได้ในพื้นที่แต่ว่าพ่อเลือกที่จะสร้างพื้นที่สีเขียวค่ะเลือกที่จะสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับชุมชนเพราะว่าเรายังคงใช้อากาศที่นี่หายใจร่วมกับทุกๆคนนะคะพอเรามีพื้นที่สีเขียวเยอะๆก็จะทำให้สุขภาพคนในพื้นที่ก็ดีนะคะเราก็เปิดให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางผ่านไปผ่านมาอย่างที่บอกทุ่งสงก็มีถนนเส้นหลักที่ขึ้นขึ้นกรุงเทพหรือว่าจะล่องใต้ก็สาย สี่หนึ่ง นะคะแวะเวียนกันมาสูดอากาศบริสุทธิ์มาให้อาหารสัตว์แพะแกะกระต่ายอะไรกันก็ได้ที่นี่ไร่นาบัวหลวงค่ะ
ผมว่ นะ คือ พื้นฐานของอำเภอทุ่งสง มันเป็นแหล่งต้นน้ำ แล้วก็ มัน มันเป็นศูนย์กลางของการเดินทาง แล้วก็ อัธยาศัยใจดีน้ำใจของคนทุ่งสงนะ ก็ เป็น มิตรภาพ กับผู้ที่มาเยือน นะครับเพราะว่าสามอย่างนี้ เป็นจุดแข็งของอำเภอทุ่งสง
ค่ะ จุดแข็งเหล่านี้ก็จะนำมาสู่ความเข้มแข็งของภาคการท่องเที่ยวก็แล้วกันวันนี้ดีมากๆเลยได้มานั่งฟังแนวความคิดของผู้ประกอบการท่องเที่ยวที่เน้นการท่องเที่ยวชุมชน เน้นประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับพื้นที่ในรายการเมืองไทยดีๆของเราวันนี้ค่ะ แล้วก็เราจะได้เดินชมนะคะ ให้อาหารสัตว์นะคะ แล้วก็จะแอบไปดูว่าพ่อมีบริการอาหารด้วยเมื่อสักครู่แอบเห็น เดี๋ยวจะขอพ่อเข้าไปดูนะคะว่ามีอะไรน่าสนใจมีเมนูอะไรให้เราได้ ลองบ้างนะคะ ทุ่งสงก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมืองนะคะ ในจังหวัดนครศรีธรรมราชที่มีอาหารที่อร่อย เดี๋ยวจะไปแอบดูในครัวพ่อว่าวันนี้มีอะไรเสิร์ฟให้กับ คนที่มาเยี่ยมเยือนบ้างนะคะ ถ้าใครได้เดินทางมาที่ไร่นาบัวหลวงที่นี่นะคะ เรื่องของอาหารการกินถือเป็นเรื่องหนึ่งที่นักท่องเที่ยวบอกว่า ก็แปลกใหม่แล้วอร่อยด้วยนะคะ signature ของที่นี่ นี่เลยเขาเรียกว่าข้าวห่อใบบัวค่ะ ซึ่งภายใต้ใบบัวนี้นะคะ ก็จะเป็นข้าวที่เรียกว่าข้าวผัด คุณผู้ชม ข้าวผัดเอ่อขมิ้นนะคะ ใช้ขมิ้นเป็นวัตถุดิบธรรมชาติแล้วก็หาได้ง่ายในพื้นที่นะคะ แล้วก็เอามาผัด ผัดรวมกันแล้วก็ปรุงค่ะ ปรุงให้อร่อยนัวตามที่ เป็นรสชาติที่บอกว่าความลับของทางร้านนะคะ ทานกับอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีแตงกวาแนมค่ะ ถ้าใครชอบเปรี้ยวหน่อยก็บีบมะนาว ใส่มะนาวลงไปได้นะคะ ก็จะมีกะหล่ำปลีซอย มีแครอทนะคะ มีดอกอัญชันความสวยงามนะคะ แต่บางคนก็ทานกันนะนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนู signature ค่ะ แล้วก็ นี่เลยที่ชอบมากๆนะคะ เพิ่งไปเด็ดบัวมาเลยเมื่อตะกี้นะคุณผู้ชมค่ะ นี่เป็นบัวหลวงสีขาวนะคะ ที่มาคู่กับขนมถุงทอง ซึ่งเป็น signature อีกหนึ่งอย่างที่ใครมาก็ต้องสั่งทานนะคะ น่าอร่อยมาก เดี๋ยววันนี้จะได้ชิมกันค่ะ อันนี้เป็นเมนูผัดเครื่องแกงรวมมิตรค่ะ มาปักใต้อะเนอะเป็นเมนูที่แบบขึ้นชื่อค่ะแล้วก็ต้องทานให้อร่อยต้องมาทานที่นครศรีธรรมราชนะคะไข่เจียวที่ฟูที่สุดในทุ่งสงค่ะอยู่ตรงนี้แล้วนะคะเป็นไข่เจียวสูตรจากทางร้านอีกเช่นเคยและนี่เลยค่ะน้ำวูดในวันนี้นะคะเรียกว่าซุปเปอร์ตีนไก่ที่ไม่เหมือนที่ใดเลยนะคะที่นี่มีรสชาติที่ อร่อยกลมกล่อมแบบใต้ๆอ่ะรสชาติคนทุ่งสงเขาทานกันนะคะวันนี้ก็ถือว่า เราเริ่มเลยดีกว่านะคะอันนี้ดีกว่าเป็น signature ที่ ที่ใครมาก็ต้องทานนะคะในข้าวเนี่ยก็จะมี โอ้มี ถั่วลันเตาผัดไปด้วยนะคะมีถั่วลันเตามีแครอทค่ะ อืม แอบเห็น สับปะรดค่ะ ว้าว ใช่ข้าวโพดสับปะรด ถั่วลันเตา อาลูกเกด มันมันนัวนัวมันมันนัวนัวหอมขมิ้น แล้วมีความหวานของลูกเกดด้วยเฮ้ยอร่อย ถุงทองเนี่ยใช้มือได้เลยค่ะ ถุงทองนะคะก็จะห่อมาแบบนี้นะคะด้วย ต้นหอมนะคะใช้ต้นหอมมีกลีบบัวอยู่ด้านในด้านในจะเป็นกุ้งสด ขออนุญาตค่ะ อร่อยค่ะถุงทองก็อร่อย
อาหารที่เป็นเอกลักษณ์ของคนใต้ ผ่านการปรุงด้วยความพิถีพิถัน นำเสนอความเป็นรสชาติของคนทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช บอกเลยว่าร้อยแรงค่ะ และนี่คือจุดแข็ง การมีความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ การมีอาหารพื้นถิ่นที่อร่อยมาก การมีจุดพักผ่อนหย่อนใจที่รายล้อมไปกับพื้นที่สีเขียวทำให้วันนี้อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช มีจุดต้อนรับนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นค่ะ พร้อมนำเสนอความเป็นทุ่งสง ความเป็นจังหวัดนครศรีธรรมราช แก่ทุกคนที่มาเยือน
ซึ่งนครศรีธรรมราชอย่างที่บอกไปธรรมะธรรมชาติเรามีครบทุกอย่างวัดวาอารามนะคะสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอาจจะไม่ใช่จังหวัดแรกในภาคใต้ที่คุณนึกถึงถ้าพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวแต่ขอให้นครศรีธรรมราชของเราเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่อยู่ในใจของคุณนะคะถ้าใครนึกว่าอยากจะล่องใต้หนึ่งจังหวัดให้เป็นจังหวัดนครศรีธรรมราชนะแวะเวียนกันเข้ามาค่ะมาไหว้พระหรือว่าจะมาทะเลหรือว่าจะไปเดินเขานะคะหรือถ้าใครผ่านมาเส้นทุ่งสงขอให้แวะมาที่ไร่นาบัวหลวงค่ะที่นี่เรามีบริการด้านการท่องเที่ยวเป็นการพัฒนารูปแบบการท่องเที่ยวให้เข้ากับยุคและสมัยภายใต้การดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวันนี้มีความสุขมากที่นี่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชขอบคุณพ่อที่ร่วมพูดคุยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการค่ะกลับมาเจอเจอกับรายการเมืองไทยดีๆได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ